ตอนแรกเรามองภาพรวมของสมาคมเนี่ยค่อนข้างแตกต่าง มองแค่ว่าสมาคมเนี่ยจัดงาน book fair อะไรเงี้ยเราก็รู้แค่นี้เราเคยตามสมาคมไปต่างประเทศไปดูเขาออกงานจัดงานต่างประเทศเราทำเรารู้แค่นี้เราได้รับการชักชวนเข้ามาเราก็มาเป็นกรรมการเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าสมาคมเขาเชื่อมโยง ทั้งอุตสาหกรรม ดูภาพรวมหลายๆส่วนทั้งภาคีเครือข่ายแล้วก็สร้างฐาน สร้างฐานอุตสาหกรรมผมก็เข้าไปเป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆไปสร้างฐานนักอ่านซึ่งทางกรรมการและนายกสมาคมได้วางไว้ส่วนตัวผมเนี่ยผมไปทำการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านสำหรับเด็กเล็กโครงการ ซี เอส อาร์ บริจาคหนังสือหรือสร้างกิจกรรมการอ่านเข้าไปในชุมชนได้ได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมมันคืออุตสาหกรรมหนังสือถ้าไม่มีนักอ่าน มันก็ไม่มีอุตสาหกรรมนี้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมงานกับสมาคมคือผมสำนักพิมพ์ผมทำหนังสือเด็กด้วยทำหนังสือเรียนทำสื่อการศึกษาด้วยเราก็เห็นปัญหาแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะ การส่งเสริมการอ่านน่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกกระตุ้นได้พอสมควรจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนหรือว่ามันไม่ได้ตื่นรู้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ขาดแคลนส่วนใหญ่จะขาดโอกาสในการอ่านแล้วก็อ่านหนังสือไม่คล่องบางพื้นที่เนี่ยขาดแคลนจริงๆแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเราเห็นมาหลายๆปีแล้วล่ะเพราะเราก็อยู่ในวงการหนังสือยิ่งเป็นหนังสือเด็กด้วยเด็กเติบโตโดนส่งเสริมการอ่านอยู่ในโรงเรียนพอออกนอกโรงเรียนไม่มีการส่งเสริมพอออกจากโรงเรียนนั้นกลายเป็นแท็บเล็ตกลายเป็นมือถือกลายเป็นสื่อดิจิตอล หรือในพื้นที่ขาดแคลนไม่ไม่ได้รับการส่งเสริมการอ่านอย่างแท้จริงหรืออย่างอย่างจริงจังพอผมได้เข้ามาทำงานกับสมาคมปุ๊บเนี่ยผมก็เรียนรู้ปัญหาแล้วก็ feedback คือผมตั้งใจเลยว่าผมจะต้องการจะทำให้การอ่านเนี่ยมันเกิดมันเกิดการกระตุ้นอยากทำให้มันบูมเคยบอกกับทางนายกไว้เคยบอกกับท่านนายกมี่ไว้แล้วก็เคยเล่าให้เพื่อนๆกรรมการชุดชุดที่ทำปัจจุบันเนี่ยฟังว่าผมอยากจะทำให้เกิดการตื่นรู้เกิดอยากให้สังคมไทยอ่ะ รู้สึกว่าอ่านมันคือเรื่องสนุกเรื่องดีเรื่องเท่พอโลกมันเปลี่ยนไปหรือว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเนี่ย สังคมไทยผมใช้คำว่าสังคมไทยเพราะผมคิดว่าประเทศไทยมีปัญหานี้เริ่มห่างถอยห่างจากการอ่าน ผมเห็นปัญหาชัดเจนก็คือเด็กอ่านพอสัก แปดเก้า ขวบเริ่มไม่อ่านละ เริ่มไปที่หน้าจอละจะกลับมาอ่านหนังสืออีกทีนึงเมื่อเป็นวัยรุ่น ฉะนั้นมันมีช่วงที่ขาดตอนแล้วช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยผมกลัวมากว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้ภาครัฐเป็นคนกระตุ้นอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ทำหน้าที่เรานี่คือสมาคมเพราะเราดูแลอุตสาหกรรมเราต้องเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหากันถ้าเราไม่ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วใครจะทำหน้าที่ตรงนี้ เราต้องสร้างแคมเปญ ให้อ่านมันเท่ให้ให้การอ่านมันเฮ้ยมันดูดีว่ะ ดารามันก็อ่านหนังสือคนนี้อ่านแล้วก็เก่งว่ะอ่านแล้วเป็น smart startup unicorn อะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะทำแบบนี้มันต้องทำเป็นภาพใหญ่มากๆซึ่งทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอกสมาคมทำคนเดียวก็ไม่สำเร็จเพราะต้องใช้เม็ดเงินเยอะสองมันต้องใช้สมองระดมสมองสามคือต้องมีภาคีเครือข่ายมันต้องมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนหลากหลาย media plan มันต้องวางอีเวนต์ไว้ครบถ้วนซึ่ง มันไม่เกิดในยุคนี้แน่นอนเพราะมันติดขัดด้วย หลากหลายปัจจัยที่มันเข้ามาแทรกแซงถ้าไม่มีผู้อ่านก็ไม่มีคนซื้อหนังสือเราจะไปแก้ปัญหาจากตรงไหนถ้าไม่เริ่มจากปัญหาเริ่มแรกเลยใช่ไหมเราไปบอกว่าร้านหนังสือจะต้องปรับตัวสิผู้ใหญ่จะต้องกระตุ้นให้เด็กๆอ่านสิเราจะไปบอกว่าภาครัฐต้องให้เงินสนับสนุนสิอันนี้มันมันเป็นปลายเหตุแล้วถ้าเราไม่เริ่มจากต้นเหตุมันมีตัวอย่างจากจากหลายประเทศว่าเขาประสบความสำเร็จแบบไหนเขาเริ่มมาจากแบบไหนแล้วเขา คนที่ประสบความสำเร็จเขาเกิดมาจากอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็คือการอ่านหนังสือนั่นแหละ เราก็รู้อยู่แล้วว่าประโยชน์ของการอ่านมันมันดียังไงเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมันไม่ดีเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้มันให้มันควบคู่กันแล้วผมยังเชื่อว่าส่งเสริมการอ่านไปพร้อมๆกับการขายมันทำได้แน่นอนซึ่งมันทำอย่างนั้นมาตลอดในงานสัปดาห์หนังสือก็จะมีการส่งกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทำงาน ซี เอส อาร์ เล่านิทานให้เด็กฟังแจกทุนการศึกษาให้น้องๆให้มาซื้อหนังสือในงานเราซึ่งเราทำควบคู่กันมาตลอดนะ ผมว่าสมาชิกส่วนใหญ่เข้าใจวิธีการทำงานของแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเราต้องกระตุ้น กระตุ้นให้เกิดการอ่านในสังคมอุตสาหกรรมมันจะโตได้มันต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดเช่นภาครัฐต้องเห็นความสำคัญภาคเอกชนก็ต้องเห็นความสำคัญองค์กรอย่างเราก็ต้องกระตุ้นฉะนั้นเราก็ต้องหาความร่วมมือในรูปแบบของภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เกิดในสังคมไทย ฉะนั้นพอมันเกิดขึ้นปุ๊บอุตสาหกรรมมันจะโตได้ ผมเห็นชัดเจนมากเลยว่าสมาคมไม่มีทางทำสำเร็จ หนึ่งถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ร่วมมือ ถ้าไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายทุกคนก็จะมาลดราคา ขายทำยังไงก็ได้ให้ขายสองคือว่าถ้าภาครัฐยังไม่เห็นมันก็ ยากที่จะเกิดการสนับสนุนเพราะเราทำคนเดียวไม่ไหว สมาคมทำคนเดียวไม่ไหว สมาชิกต้องช่วยกันต่อยอดกันมาต่อยอดกันไม่ใช่แบบว่าเออแฟนคลับเราเท่านี้เราก็ เน้นแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องมองภาพรวมทั้งหมดและที่โครงการที่เราทำอ่ะมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ อย่างที่บอกมันต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยทำคนเดียวสมาคมทำได้จริงๆมันทำไม่ได้หรอกมันทำไปมันก็เหนื่อยพอภาครัฐทำไปครึ่งๆกลางๆแล้ว องค์กรภาครัฐไม่ได้สนับสนุนเต็มที่มันก็เดินไม่ได้มันก็ลำบากพอเข้ามาทำจริงๆแล้วอ๋อรู้มากคืออ๋อมันยากมันไม่ได้ง่าย และมันกลายเป็น คนไม่ได้มองว่ามันสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย คนสมาชิกหรือทุกๆท่านก็จะมองว่าเฮ้ยอันนี้เอาไปทำทีหลัง ขายเงินกระตุ้น การขายหรือว่า งานขายหนังสือมันสำคัญที่สุดแต่เขาเข้าใจครับ โครงการกระตุ้นการอ่านมันต้องส่งเสริมอย่างต่อเนื่องเช่นบอกให้เด็กอ่านซื้อหนังสือให้หนังสือไปไม่ได้อ่านวันเดียวแล้วจบอ่ะอ่านเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อเขาไปเล่าให้น้องฟังต่อหรือว่าเขาก็ไปหาหนังสือใหม่ต่อ แล้วก็มานั่งคุยกันทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่อคุณครูก็แนะนำว่าเอามาจับกลุ่มกันมาคิดเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆเด็กก็จะรักการอ่านกันไปเองหลังจากนั้นเนี่ยเด็กรักการอ่านเนี่ย สมาคมเข้าไปส่งเสริมเข้าไปทำกิจกรรมหน่วยงานรัฐมาให้เงินในการทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บเราทำการคัดสรรก็ได้ว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร พอมันได้รับการคัดสรรเนี่ยมันเกิดการขาย ร้านหนังสือเขาก็อ๋อเขาก็ รู้ว่าเออมันได้รับการคัดสรรโครงการนี้ก็เอาไปใช้โครงการนั้นก็เอาไปทำกิจกรรมก็เอาไปวางโชว์ display ในร้านมันก็เกิด ecosystem มันเกิด เงินหมุนเวียนในอุตสาหกรรม มันเกิดยอดขายเราต้องวางแผนไว้ให้มันเป็นระบบแบบนี้ว่าเราทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทำ grouping มันทำรางวัลมันทำประกวดมันทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดกระตุ้นหมุนเวียนภายในอุตสาหกรรมแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นยอดขายเองถ้าถ้าสมาชิกเห็นแบบนี้ก็จะเข้าใจ ผมก็เพิ่งเข้าใจ สองปีที่ผ่านมาก็ทุกคนเห็นความสำคัญกับโครงการส่งเสริมการอ่านหมดถึงแม้มันจะไม่ใช่ priority แรกลำดับแรกๆกรรมการที่จะลงเลือกตั้งชุดใหม่เนี่ยทุกท่านเนี่ยผมมองแล้วใกล้เคียงกับผมหมดเลยมาจาก ทำสื่อเด็กมาหรือว่าทำส่งเสริมการอ่านมาหลากหลายคนเลยมีความเชี่ยวชาญด้าน ด้านหนังสือด้านสื่อสิ่งพิมพ์เป็นสำนักพิมพ์เป็นร้านหนังสือจริงๆอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานทุกท่าน เข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี ผมว่าทุกท่านเลยเคยทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมาหมด ก็ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วผมไม่ได้รับเลือกนะผมก็คิดว่าโครงการของผมก็น่าจะไม่ได้ถูกทำต่อ ถ้าผมไม่ได้เป็นกรรมการผมก็คงทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่อไปเพราะเราเชื่อว่า มันจะต้องทำ ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำ ระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับก็ผมได้ดูแลโครงการทั้งหมดประมาณ สามสี่ โครงการโครงการที่สมาคมทำมานานและต่อเนื่องก็คือโครงการหนึ่งอ่านล้านตื่นเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ เราระดมทุนเราหาทุนมาเพื่อให้เพื่อคัดสรรคัดเลือกโรงเรียนในพื้นที่ขาดแคลนเนี่ยนำเงินที่เราบริจาคให้มาซื้อหนังสือในงานงานสัปดาห์หนังสือหรืองานมหกรรมและงานหนังสือทั่วภูมิภาค คือเราต้องการให้โรงเรียนหรือพื้นที่ขาดแคลนเนี่ยเขาซื้อหนังสือตรงใจปีนึงเราทำหลายหลายโรงเรียนมากทั่วภูมิภาคนี่ สามสิบสี่สิบ โรงเรียนเลยที่เราบริจาคให้ที่มีกิจกรรมอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นโครงการหนึ่งซึ่งต่อยอดมาจาก กรรมการหลายๆชุดนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งที่ที่ที่ผมทำก็คือ โครงการ My Moral My Moral เนี่ยเป็นเป็นโครงการคัดสรรนิทาน คุณธรรมเราทำ จับมือกันกับ ศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชนนะครับที่จะคัดสรรนิทาน ที่มีเนื้อหาส่งเสริมคุณธรรมอันนี้ก็เป็น part ของสำนักพิมพ์ที่ทำนิทานเด็กนั่นแหละเราก็เชิญชวนเพื่อนสำนักพิมพ์เนี่ยส่งนิทานมาคัดสรรกันเราคัดสรรเสร็จเราก็ประกาศรายชื่อแต่มันติดช่วงโควิดเราก็ไม่ไม่ได้จัดงานกิจกรรมประกาศเราก็ส่งไปประกาศหรือว่าทำทางออนไลน์นั่นแหละ ซึ่งผมมองว่า หลังจากประกาศรายชื่อ ก็จะเกิดการกระตุ้นในอุตสาหกรรมอุตสาหกรรม ร้านหนังสือจะรู้ว่าหนังสือได้รับการคัดสรรแล้ว ก็จะจัดให้มันเกิดการขายขึ้น คือเรามีละครโรงเล็กเด็กช่างอ่าน ซึ่งเป็นสื่อสื่อเล่านิทานอยู่ในโครงการ My Moral อันนี้เราจะเอาไปสาธิตเล่านิทานในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนจะทำเป็นเดโมแต่มันยังไม่ได้ทำเพราะติดสถานการณ์โควิด ซึ่งเราอยากจะทำมากเพื่อจะทำเป็นตุ๊กตาให้กับให้เห็นภาพชัดเจนว่า นิทานที่ได้รับการคัดสรรเนี่ยนำมาเล่า มันดียังไง โรงเรียนเอาไปทำยังไงต่อ ผู้ปกครองเอาไปทำยังไงต่อ แล้วมันก็เกิดการกระจายไปสู่ ภาพใหญ่ขึ้น มันจะไม่หยุดแค่การคัดสรร หลังจากนั้นร้านหนังสือก็เกิดการกระตุ้น ให้เกิดการขายเกิดขึ้น เนี่ยคือภาพที่ผมมองไว้ว่าอุตสาหกรรมมันจะเกิดการกระตุ้น